สวัสดีค่ะเมื่อนี้เข้ากับเรามาพบกันอีกแล้วกับช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเองค่ะ มาวันนี้น้องแพรวกับมีที่เด็ดมวยสุดปังของศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ เวทีมวยเวิลด์นะคะ สยามสเตเดียม เริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปด ถึง ยี่สิบ นาฬิกานะคะ ถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง ทู โฟร์ ยู กดหมายเลข ยี่สิบสี่ และทางเว็บไซต์นะคะ นิวพาวเวอร์ทีวี ดอท คอม นั่นเองค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะน้องแพรวก็มีที่เด็ดมวยชอบสองคู่นะคะของศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งช่วงแรกและช่วงที่สองนะคะมาฝากไว้พี่ชาวแฟนบันมวยกันอีกเช่นเคย เข้าไปเบิ่งกันเลยว่าวันนี้น้องแพรวมีที่เด็ดมวยไทยอหย่างมาฝากนั่นเองค่ะไปที่คู่เอกช่วงแรกนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์บัวเขียวภูเก็ตไฟคลับนะคะพบเพชรนำงามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนั่นเองเจ้าบัวเขียวไฟแดงนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะเป็นคนสหรัฐอเมริกาชกมาแล้วหกสิบห้าครั้งรายนี้นะคะก็เป็นมวยเข่ามวยบูมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะคะเตะตั้งขวางค่าแทงยัดใส่แรงนะคะแล้วก็ศอกรอสวนอาวุธหลากหลายและฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะแพ้ไปสองไฟชนะไปหนึ่งไฟและไฟล่าสุดนะคะกะไปแพ้คะแนนนะคะให้กับยอดทองไทยสอสมหมายนะคะในศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะมีนาคมปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะส่วนคู่ชกนะคะเจ้าเพชรนำงามไฟน้ำเงินนะคะอายุ สามสิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะคะเป็นคนเอาเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเป็นมวยถนัดนะคะจังหวะฝีมือจัดจานเตะต่อยแทงเข่าปล้ำตีรุนแรงผิวลีลาศอกเช็คบินได้ทุกรายนั่นเองและฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะชนะไปสองไฟนะคะแพ้ไปหนึ่งไฟไฟล่าสุดนะคะกะไปแพ้นอกนะคะยกสองชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะคะวันที่ ยี่สิบ กันยายนปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะสำหรับคู่เอกช่วงแรกนะคะน้องแพรวก็ออกชอบไปทางเจ้าเพชรนำงามไฟน้ำเงินนะคะอาจจะเสียเปรียบช่วงชกอยู่เล็กน้อยนะคะแต่ได้เปรียบฟอร์มสดความหนุ่มได้เปรียบประสบการณ์นะคะแล้วก็ขึ้นชกแต่เวทีไงและค่ายที่เขาฝึกซ้อมนะคะก็เป็นค่ายดังที่ปั่นนักชกมาหลายต่อหลายคนแล้วค่ะและฟอร์มล่าสุดนะคะก็มีแพ้มีชนะไปบ้างแต่ฟอร์มชกก็ยังถือว่าดีอยู่ฟันธงเลยนะคะว่าคู่เอกช่วงแรกนะคะเจ้าเพชรนำงามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสีสามารถเอาชนะเจ้าบัวเขียวภูเก็ตไฟคลับได้อย่างแน่นอนค่ะและไปกันต่อที่คู่เอกช่วงที่สองนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เพชรนฤมลนะคะสอนฤมลพบเลียมเพชรกับตันแคนบ็อกซิ่งยิมมวยไทยนั่นเองเจ้าเพชรนฤมลไฟแดงนะคะอายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งนะคะรายนี้เป็นมวยถนัดมวยฝีมือครบเครื่องฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะชนะไปสองไฟติดและแพ้ไปแค่ไฟเดียวเท่านั้นนะคะและไฟล่าสุดนะคะก็ไปชนะคะแนนเจ้าเพชรสยามเพชรนิ่นเกตนะคะในศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะช่วงที่สองวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะและส่วนคู่ชกนะคะก็จะเป็นเจ้าเลี่ยมเพชรไฟน้ำเงินนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะชกมาแล้วร้อยครั้งนะคะรายนี้ก็เป็นมวยถนัดซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องและฟอร์มสองผลงานไฟล่าสุดนะคะกับแพ้ไปสองไฟติดไฟล่าสุดนะคะกับพึ่งไป แพ้คะแนนนะคะ โตโตกอซักไพลินนะคะ ในศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ วันที่ แปด มกราคมปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะสำหรับคู่เอกช่วงสองนะคะก็เคยพ้อกันมาแล้วนะคะเทื่อหนึ่งในศึกมวยไทยนะคะ พลังใหม่วันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา และในตอนนั้นนะคะก็เป็นเจ้าเพชรนฤมลนะคะ เอาชนะคะแนนไปได้นะคะ ต้องบอกว่าไฟนี่เรียกว่าเป็นไฟยำแคนยำใช่เลยทีเดียว แล้วก็ต้องลุ้นนะคะว่าไฟนี่นี่ไพ่สิเป็นไฟเอาชนะไปนั่นเองเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะคะน้องแพรวก็ออกชอบไปทางเจ้าเพชรนฤมลไฟแดงได้เปรียบช่วงชกฟอร์มสดความนุ่มแล้วก็เป็นมวยถนัดมวย